งานปัจจุบันก่อนละกันวันนี้ว่าให้ติดตามยังไงได้บ้าง
ก็ปัจจุบันนะครับก็มีเสาร์อาทิตย์9โมงเช้านะครับรักเต็มบ้านนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์6โมงเย็นนะครับลูกผู้ชายพันธุ์ดี แล้วก็ธันวานี้นะครับผมก็จะมีครอบครัวตึงหนืดตึกขั้นเทพนะครับ
อ๋อ
เป็นละครเย็นครับผม
ค่ะมันก็เป็นแบบแนวสนุกสนาน หรือยังไงเอ่ย
ละครสนุกครับสนุกสนานครับผม
ได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะครอบครัวตึงหนืดนะคะ
ครับ
แล้วก็ละครตอนนี้ที่ on air อยู่ 2เรื่อง
ฮะ เนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้ก็กลับไปดูกันเลยครับ
นะคะ ก็เมื่อเช้าออกมาจากจอแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้กลับเข้าไปในจอมา
อันนี้จะให้ MC หรือให้พี่ครับ
<laughs>
ให้ใครครับ เดินขึ้นมาเลย
มาเลยค่ะ
เดินขึ้นมาเลยลูกให้ใคร
เอาใครอยากให้ดอกไม้คุณอั๋นตอนนี้นะคะมาเลย
อ้าวงานเข้าเลยร้องไห้เลยทีนี้ เอามา เอาดอกไม้มา
ค่ะ ฝั่งนี้สาวๆมาเพียบเลยคุณ
โอเคครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ไปเด็ดมาจากไหนครับ ไปเด็ดหรือไปซื้อมาครับเนี่ย อ๋อขอบคุณครับ โอเคครับผม อะไรจ๊ะ อ๋อนี่ลูกเหรอครับอ๋อไม่ใช่ อ๋อครับผมอันนี้คือให้เลยใช่ไหมให้เลยนะ